BHA Skin Cycling มีน้องถามมาอีกแล้วค่ะว่าต้องใช้ตัวไหนถึงจะดีล่ะสำหรับคนที่จะทำ Skin Cycling ด้วย บี เอช เอ นะคะ มาดูกันว่าคุณหมอวิทนี่นะ เจ้าแม่แห่ง Skin Cycling คนที่คิดเรื่องนี้เป็นคนแรกของโลกอะ่ะ อธิบายเรื่องการใช้ บี เอช เอ ว่าเหมาะกับผิวแบบไหน
So if you're struggling with oily skin, breakouts, clogged pores, dilated pores, and you're looking to shrink those pores, look for a product that contains salicylic acid.
คุณหมอบอกเลยนะคะว่าสำหรับคนที่รูขุมขนกว้างหน้ามันนะ แล้วก็มีการอุดตันของรูขุมขนด้วย ถ้าใครที่อยากให้รูขุมขนกระชับอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ต้องมองหาก็คือ salicylic acid ค่ะ ถ้าใครที่ตามเป้มานานนะ จะรู้ว่ากว่าเป้จะเลือกใช้อะไรกับหน้าสักอย่างหนึ่งเป้หาข้อมูลเยอะมากเลย เพราะว่าหน้าเป้อะมันแพ้ง่ายมาก อย่างที่เรารู้กันนะคะว่า บี เอช เอ ช่วยมากๆเลยในคนที่มีปัญหาสิวอุดตันรูขุมขนกว้างช่วยควบคุมความมันให้เราได้แต่มันมักจะทำให้หน้าระคายเคืองแสบลอกด้วยนะ ถ้าใครนะคะที่กำลังมองหา บี เอช เอ ที่ดี ไม่ทำให้หน้าลอกแต่มีประสิทธิภาพเต็มที่ต้องดูตัวนี้เลยค่ะ The Skin List นะ บี เอช เอ Acne Intense Care Serum Prebiotic ค่ะ ด้วยเทคโนโลยีนี้นะคะ จะทำให้ บี เอช เอ นะ ออกฤทธิ์อย่างอ่อนโยน แต่ออกฤทธิ์ได้ยาวนานค่ะ แล้วถ้าใครนะที่ยังมีสิวอุดตันหรือยังมีสิวอักเสบอยู่นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยฆ่าเชื้อ C acne ทำให้สิวหายได้เร็วขึ้นด้วยนะ ในนี้นะเขาใส่ สองเปอร์เซ็นต์ ของ บี เอช เอ Salicylic อะค่ะ ตรงตามคำแนะนำของคุณหมอผิวหนังในการผลัดเซลล์ผิวนะ ใส่ สามเปอร์เซ็นต์ L-Carnitine ค่ะ ช่วยในการลดสิวลดหน้ามันได้ดีเลยแหละ ที่สำคัญยังฟื้นฟูผิวด้วยนะ ด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ ไนอาซินามายด์ก็ตรงตาม study การศึกษาเรื่องผิวของไนอาซินามายด์ด้วยล่ะ แต่ที่ดีกว่า บี เอช เอ แบรนด์อื่นมากๆเลยนะ ก็คือตัวนี้เขาใส่พรีไบโอติกซึ่งช่วยยับยั้งเชื้อสิวสร้างภูมิคุ้มกันให้ผิวทำให้ผิวแข็งแรงเป็นการเสริมเกราะป้องกันผิวได้ด้วย ยังไม่พอนะ ยังให้ อี จี ซี จี นะ ตัวนี้เป็น antioxidant ที่ดีมากๆ ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะ แล้วก็ยังใส่ เอส จี เอส นะ ตัวนี้ยับยั้งการอักเสบของผิวได้ดีเลยล่ะ ใครที่กำลังผิวอักเสบอยู่นะ ห้ามพลาด และยังใส่สารที่ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวนะ อย่างเช่น Centella Extract อย่างที่เรารู้กันว่ามันดีเนาะ สารสกัดบัวบกเนาะ ขวดนี้ขวดเดียวคือได้ทั้งลดสิวผิวมันชุ่มชื่นฟื้นฟูในตัวเดียวเลยนะเลิศเนาะ ดังนั้นใครที่ยังมีสิวอยู่นะ แล้วอยากทำ Skin Cycling เพื่อให้ได้ผิวเงาผิวกระจกเนี่ย ห้ามพลาดตัวนี้เลยนะ เพราะมันดีจริงๆ ให้ใช้คืนแรกคืน Exfoliate Night ก่อนนะคะ หลังจากนั้นคืนต่อไปก็ค่อยใช้ใช้ retinoid ตัวนี้ จากนั้นคืนสามคืนสี่ก็พักหน้าค่ะ แล้วค่อยกลับวนมาที่คืนที่หนึ่งใหม่ค่ะ ใช้แค่ สองถึงสาม หยดทาให้ทั่วหน้าก็พอนะคะ